เราจะไปเมือง Santa rosa ค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่สนูปปี้นะคะ นี่นะคะ ผัดไทยที่เราสั่งในวันนี้นะคะ แล้วก็มีกะเพราหมูกรอบทุกคน จานใหญ่มาก ให้ดูว่าแบบใหญ่โคตร
หน้าเด็ดมากเลยเห็นไหม
เป็นพวงเลยอ่ะนบ
องุ่นอยู่ข้างใน
พวงใหญ่ปะ
พวงใหญ่ประมาณเท่านี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เรามากันในลุคหวานๆจ้ะ เพราะเราจะไปเมือง Santa rosa ค่ะ ต้องบอกเลยเมืองนี้นะคะ ทุกคนเป็นเมืองที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองนี้จะมีอะไร มีพิพิธภัณฑ์มิสเตอร์พีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า ซึ่งเราเดินทางออกจากเมืองซานโฮเซนะคะ ไปที่ Santa rosa ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 19 นาทีนะคะมิสเตอร์พีเนี่ยก็คือสนูปปี้นั่นเองใช่ไหมอ๋ออามารีอีกแล้วนะคะ มีทั้งคอลลาเจนแล้วก็นมผึ้งด้วย
อันนี้กินเองจริงไม่ได้เข้า
อันนี้ไม่ได้เข้าแต่ว่ากินเองกินแบบประจำเราอ่ะต้องเริ่มจากภายในนะคะ แล้วก็จะสวยออกมาภายนอกนะคะ ทั้งคอลลาเจนและก็นมผึ้งนี่สำคัญมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานั่งรถแล้วเราอาจจะแวะซื้อของกินนิดๆหน่อยๆ ตามแบบ service ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่อังกฤษเขาจะเรียกว่า service ถ้าเกิดอเมริกานะคะเขาจะเรียกว่า rest area เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน แต่มันไม่ได้แบบมีไส้กรอกอะไรอย่างนี้เหมือนเมืองไทยนะไม่ได้แบบไก่ทอดอาจจะมีแบบ
ใช่ไม่มีซาลาเปาไส้ครีมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อาจจะมีแค่แบบแซนด์วิชพวกแบบ snack นิดๆหน่อยๆเนาะ
ตลาดเดี๋ยวพาไปดู
ตอนนี้นะคะเรามาแวะที่ rest area นะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะก็ซื้อของกินไปละ แต่คิดว่าแบบ หิวมากก็เลยจะแวะร้านนี้นะคะ เพื่อจะกินราเมงกับอาหารญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ นี่นะคะของแท็บแต่ก็คือโดนแย่งหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ไม่สด
หนึ่ง
ไม่สดจ้ะ
อามอร่อยมากจ้า ยิ่งของคนอื่นยิ่งอร่อยนะครับ ของฟรีจะอร่อยสองเท่า
นี่ค่ะ ให้ดูเกี๊ยวซ่าคุณนบลักษ์นะคะ นี่ก็คือของแท็บนะคะ ซึ่งน่ากินมากแล้วก็ใหญ่มากทุกคน แล้วก็ของคุณนบลักษ์ก็คือดูจานดิ มือนี่คือแค่เนี้ย จานใหญ่มาก
ที่สุด
เกี๊ยวซ่าคือชิ้นใหญ่มาก แต่เกี๊ยวซ่านี้นะก็คือแป้งจะหนาหน่อยฮาจิบังอร่อยกว่า อันนี้คือชีวิตเด็กอ้วนที่แท้จริงนะคะ
บอกเลยว่า
ดูดิ
ร้านนี้สดกว่าวันแรกที่ไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไป Santa rosa กันค่ะ
92
แต่ละคน เดินออกมาจากร้านแบบโคตรอิ่ม <laughs> อิ่มมาก อิ่มแบบ <laughs> อิ่มสุดๆ ถึงแล้วจ้า พิพิธภัณฑ์ Charles M. Schulz Museum and Research Center นะคะ ค่าเข้านะคะ ก็เมื่อกี้ตามที่บอกเลย แต่เขาลดให้เราเหลือแค่ 5 เหรียญทุกคน เพราะเขาจะปิดแล้ว แล้วเขาให้ราคา student เพราะว่าเราหน้าเด็ก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นแรก ๆ ที่เขาเริ่มเขียนเลยนะ เขียนการ์ตูนก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเป็นการ์ตูนสีก็เป็นขาวดำ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่แบบมีสีขึ้นมาแล้วจ้า น่ารักเนาะ เจ้าของนะคะ คุณยูซุฟ คาชนะคะ
พูดตามเป๊ะ
ใช่ เอามาจากคุณนก ขี้เกียจอ่าน อันนี้นะคะ น่ารักมากทุกคนอาจจะเห็นแบบไกลๆว่ามันเป็นรูปใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดซูมเข้าไปอ่ะ มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะทุกคน ขึ้นมาชั้น2นะคะ ก็จะมีให้ดูอีกเต็มไปหมดเลยทุกคน
ชีวประวัติของเจ้าของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัยเด็ก
เหรอ ไม่ใช่มั้ง
อยู่นู่นอยู่นู่น ชีวประวัติของเขาอยู่นู่น
อันนี้ก็คือบ้านสนุปปี้ต้นแบบ Doghouse wrapped in a drop clothes ตรงเมื่อกี้นะคะก็คือห้องเขียนการ์ตูนของเจ้าของ Snoopy นะคะ คนที่เขียนคนแรก ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะ เขาก็จะมีห้อง education room ให้เด็กๆมาแบบวาดรูประบายสีกันด้วยนะคะ เอาจริงๆพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือมาเหมือนให้แบบอ่านประวัติผู้เขียนอ่านประวัติว่าแบบสนูปปี้นี่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีอะไร เกิดขึ้นมาเพราะอะไรแล้วก็มีวิธีการวาดยังไงและพัฒนาการของสนูปปี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้ก็สามารถมาดูได้ที่ Charles M. Schulz Museum นะคะ อยู่ที่เมือง Santa rosa นะคะสหรัฐอเมริกาจ้า ตอนเด็กๆอ่ะชอบตัวนี้มาก
เป็นพีนัทเหรอ
เหมือนบิกกี้ตัวเล็กๆใช่ปะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมี gift shop แบบเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามเขามี gift shop ใหญ่ไปดูกันจ้า ข้ามมาตรงข้ามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็ gift shop นะคะ แต่ไม่รู้จะปิดหรือยัง คาเฟ่น่าจะปิดแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ค่ะ เกลี้ยง แค่นี้เอง <laughs> แต่ก็ดีแล้วนะเขาลดให้เรา เราหน้าเด็กแหละดูออก เขาเลยคิดแค่ค่า student เนาะ gift shop น่ารักมากทุกคน มองไปทางไหนก็มีแต่สนูปปี้นะคะ นี่ก็คือตัวเล็กๆ เพื่อนสนูปปี้ทั้งหลาย ก็คงซื้อแค่ตัวนี้พอ กลับบ้านจะได้แบบมีอะไรเป็นที่ระลึกสักนิดนึงนะคะ ซื้อนี้ฝากคุณโอ๊ค หน้าเหมือนโอ๊คมากผู้เล่น <laughs> สนูปปี้สีโปรดพี่วินนะคะ คิดถึงตอนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเนาะ อันนี้นะคะ ตอนแรกก็อยากได้แต่ตัวละ 49 เหรียญก็คือ 1,500 พักก่อน อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยดูดิ เป็นกระจกนะ อันนี้ก็คือ gift shop ชั้น2นะคะ ดูเก้าอี้ ด้านบน น่ารักมาก มองไปทางไหนก็มีแต่สนุปปี้ ตรงนี้ก็มีให้อ่านอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่เคยอ่านหรอก อันนี้เป็นโมเดลร้านกาแฟที่มันปิดอยู่นะคะทุกคน ซึ่งเขาทำมาจากเลโก้ ส่วนห้องนี้อาจจะเป็นออฟฟิศของ manager ที่นี่นะคะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นออฟฟิศที่แบบหลายๆคนใฝ่ฝันนะคะ ก็คือตกแต่งได้เก๋มาก แล้วก็สนุปปี้เต็มห้อง ตอนนี้นะคะ ก่อนเข้าโรงแรมนะ เราก็จะแวะ Costco นะคะ Costco ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีขายของเยอะมากๆนะคะ ก็คล้ายๆพวก Walmart พวกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
อะไร
เหมือนแมคโครบ้านเรา
เหมือนแมคโครเพื่อเราจะซื้อน้ำกันนะคะที่
ขายเป็น wholesale
Costco เนาะ เพราะว่าเราจะอยู่ที่เมืองนี้ประมาณ 2 คืน แล้วน้ำอ่ะ ก็คือโรงแรมที่นี่จะไม่ค่อยให้ เพราะเขาคิดว่าเราสามารถกินน้ำแบบ tap water ได้ก็คือน้ำก๊อกเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนลองกินแล้ว ปกติมาก็ไม่กินนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบอีอ่ะ
มันเหม็นคอ
มันมีเหม็นคลอรีนอ่ะ มีกลิ่นคล้ายๆพวกสารเคมีค่อนข้างเยอะ กินแบบจิบๆกันตายอ่ะเมื่อคืนอ่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไป Costco กันค่ะ
ถอยหลังเข้า
นี่นะคะ เหมือนแมคโครเมืองไทยมากๆเลยนะคะ นี่เราเจออะไรรู้ปะ
ขายแบบ
มุมโปรด มุมไวน์นะคะ มาดูราคาไวน์กันที่นี่นะคะ ขวดหนึ่งก็ประมาณแบบ 600-700 900 อย่างเงี้ย ถูกๆ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ นี่นะคะ Grey Goose ขวดแบบ1ลิตร75ใช่ไหม เนี่ย ถ้าเกิดไปซิงซิงอ่ะ
กลับบ้านดีกว่า
เขาจะขายอยู่กันที่ประมาณเป็นหมื่นอยู่นะ ขวดเนี้ย อยู่ที่ 44 เหรียญค่ะ ที่นี่ก็มี Calvin Klein นะคะ นอกจากนั้นมีขายคล้ายๆแบบพวงหรีดปะ อันเนี้ย
ไม่ใช่ ใกล้ๆเทศกาล
<laughs> ใกล้เทศกาล เขาวางหน้าบ้าน ตู้เย็นก็จะเหมือนโรงงานนะคะ สรุปเมื่อกี้นะคะ Costco ที่เข้าไปก็คือซื้อไม่ได้ แบกน้ำอะไรมาแล้วข้างหน้า แต่เขาบอกว่าเราไม่มีเหมือน membership card อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอดซื้อค่ะ ต้องหาร้านใหม่นะคะอ่ะไปถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราก็จะนอนแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น2 queen bed แบบหลอกๆนะคะ บางคืนแทบก็จะนอนกับ Nobluk บางคืนก็จะนอนกับวินนะคะ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่แบบสถานการณ์นะ <laughs> แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็คือจะนอนพักสักนิดนึงแล้วเราจะไปไหนกันคะคุณนพ
ไปไหนล่ะ
พาไปดูที่เที่ยวแบบนิดๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เจอคนเยอะเพราะเรากลัว ร้านอาหารที่เงียบๆอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมาแวะร้านเครื่องสำอางก่อน เพราะว่าเนื่องจากอะแท็บลืม
ไปอัดคลิปก่อนนะ
ดูมีคนขัดขวางการอัด เพราะว่าแท็บลืมกระจกไว้ที่โรงแรมที่เราพักที่ซานโฮเซนะคะ ก็เลยต้องมาซื้อกระจกเพราะไม่งั้นแต่งหน้าไม่ได้เลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไร่ไวน์ที่สวยที่สุด1 ใน 3ของอเมริกาเลยใช่ไหมพี่วิน
ไม่ใช่1 ใน 5
อ๋อ1 ใน 5 เดี๋ยวไปร้าน Ultra Beauty กันก่อนไปดูว่ามีอะไรช้อปปิ้งบ้างคะ นี่นะคะ ร้าน Ultra Beauty นำทีมโดย Beauty Blogger เจอแล้วนะคะ กระจก ถ้าแพงก็คือกะจะไม่ซื้อละ 79 แพง 49 แพง อันนี้เคยซื้อแล้วห่วยมาก 1 24 ได้แล้วนะคะ ในราคา 24 เหรียญซื้อแบบกลางๆ แบบไม่แพงมากไว้ก่อน Beauty Blogger ก็คือวางยาผู้ชมตลอด
ซื้อแล้ว
ซื้ออะไรบ้าง
Lip oil แล้วก็ travel kit หนึ่งอันเนี้ยดีมาก sleeping แต่ว่า
จะต้องยืมหนึ่ง
มีกระปุกใหญ่ที่ซันฟานก็เลยกระปุกเล็ก แล้วก็ครีมอันนี้เป็นครีมครอบโลก ถ้าใครที่แบบขี้เกียจทาครีมเยอะก็คือตัวนี้ตัวเดียว มาร์กหน้าซื้อไปลองหน่อย ซื้อไปให้คุณแท็บด้วยอันนึง
น่ารักที่สุด
แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำผึ้งของ Tony Moly นะคะ ที่นี่จะหาของเกาหลียาก
โทนี่โมลี่มีด้วยเหรอนี่
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่นะคะก็มีแบรนด์นิกนะคะ ที่หายไปจากตลาดเมืองไทยแล้วคิดถึงมาก จับซะหน่อย เมื่อกี้ก็คือซื้อเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแวะกินข้าว ตอนแรกก็นึกว่าเป็น noodle bar แบบ
ตอนนี้ สากลก็คือมีสปาเกตตี้
สากล
มีอูด้ง มีราเมงอะไรอย่างงี้ พอมาถึงผัดไทยจ้า
ซึ่งโต๊ะข้างหลังเขาก็กินผัดไทยนะคะ แล้วที่สำคัญร้านนี้มีข้าวกะเพราหมูกรอบทุกคนก็เลย
ที่แทบอยากกินหลายวัน
สั่งมานะคะ มาแบ่งกับคุณ Nobluk ข้าวกะเพราหมูกรอบกับผัดไทยคนละจาน เพราะว่าที่เนี่ยรสชาติมันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ผัดไทยที่เราสั่งในวันนี้นะคะ แล้วก็มีกะเพราหมูกรอบทุกคนจานใหญ่มาก ให้ดูว่าแบบใหญ่โคตร มาลองกะเพราหมูกรอบกันดูนะคะ ว่าจะเดือดแค่ไหนนะคะ แต่กะเพราหมูกรอบอร่อย มาถึงผัดไทย เส้นจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะทุกคน เส้นมันจะเหมือนเส้นแบบ ไม่ใช่เส้นจันทร์อ่ะเป็นเส้นข้าวอ่ะเหมือน rice noodle อ่ะ หวานหวานอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเดิน Nordstrom Rack อีกที่หนึ่งที่มีแบรนด์เนมที่แบบถูกๆเลยเพื่อนๆไปดูกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ Nordstrom Rack เจอหรือยัง
ที่นี่ของน้อยเพราะมันเป็น
Ray-Ban นะคะ ดูอย่างนี้ ตกจะ 78 79 เหรียญก็ตกไม่ถึง 3,000 ไม่ไหว แล้วก็จะมีพวกโซนกระเป๋านะคะ จะมี DKNY CK นะคะ CK ก็คือ Calvin Klein แล้วก็ Guess อะไรอย่างนี้เนาะ น่ารักไหม มาดูเรื่องน้ำหอมกันบ้างดีกว่า Calvin Klein อยู่ขวดละประมาณ 900 กว่าบาท น้ำหอมผู้ชายก็เยอะ อันนี้ก็หอมนะ Burberry Touch นะคะ 1,300 1,400อ่ะทุกคน ที่นี่ก็คือรองเท้าจะเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มๆ เมนมาบอกกันหน่อยนะ เพราะว่ามีทั้งเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วย มาดูกันนะคะ อย่างพูม่าคู่นี้นะ ราคาอยู่ที่แบบ 1,200 บาท ตอนนี้นะคะกำลังไปไร่ไวน์กันแล้วนะคะ ขับรถมาเนี่ยบรรยากาศก็คือแอบดีแบบดีแบบแปลกๆอ่ะ ดีแบบแห้งๆอ่ะ แห้งนิดๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Listen Winery นะคะ
ซึ่ง Winery Vineyard ค่ะหน้าเด็ดมากเลยเห็นไหม
เป็นพวงเลยอ่ะนบ
องุ่นอยู่ข้างใน
พวงใหญ่ปะ
พวงใหญ่ประมาณเท่านี้
<laughs> สวยมาก ใครอยากดูคลิปเปิดบ้านนบลักที่ Santa rosa เมนมาบอกหน่อย
บ้านหลังละ600 ล้าน Welcome to my world
เออไป
ตอแหลเนาะ
<laughs>
เออหล่อ
อืม ปัง
ทุกคนจะให้ดูนะคะ ความสามารถในการถ่ายรูปของคุณ Tabbii นะคะ อันนี้ก็คือมุมที่เรากำกับภาพไว้ว่าเอามุมนี้นะตึมมุมไหน
อืม
<laughs> เปลี่ยนไปประมาณ 360 องศาจากในรูปนะคะแกล้งเพื่อนมากคุณแอมก็บอกว่า
อ่า เออ
คุณแท็บถ่ายรูปสวยมากนะ แต่ต้องถ่ายหลาย ๆ รูป
ที่นี่นะคะก็คือสวยมากๆ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่าถ้าอย่าง winery ที่ Napa Valley นะคะเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบทัวร์ก็คือแบบเดินทัวร์วิธีการทำไวน์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่เขามีแค่ wine tasting นะคะ ก็คือ
เหมือนแบบแค่นั่งจิบไวน์เฉยๆ
แค่นั่งจิบไวน์ลองไวน์เหมือนแบบ 5-6 ตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่นะคะ มาเดินถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปได้ฟรีนะคะ ถ้า wine tasting ก็คือราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวจะให้คนตัดแปะเอาไว้นะคะ
สูง
ตรงนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ขึ้นมาจาก winery แล้วนะ คือแดดที่แคลิฟอร์เนียมันจะไม่ได้ร้อนเหมือนไทยนะ เพราะไทยมันยังร้อนชื้น แต่แคลิฟอร์เนียเนี่ย มันจะเป็นร้อนแบบแห้งๆค่ะเพื่อนๆ ร้อนแบบแห้งๆ แล้วมันจะแสบผิวนะคะ ดูนี่ก็คือ <laughs> เอาใบปลิวมากันเอาไว้นิดนึงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปชิลๆ พาเพื่อนๆไปดู Snoopy Museum เมือง Santa rosa นะคะ แล้วก็พาช้อปปิ้งอีกเล็กๆ น้อยๆ แล้วมาจบที่ winery ติด1ใน 5 ของอเมริกาเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปทับด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บอกเลยว่ายังอยู่อเมริกาอีกนานนะ ยังไงไปแล้วนะครับ วันนี้ บ๊ายบายน้อง บ๊ายบาย พี่วินขวัญใจ